ลืมส่ง map หรือเปล่า เดี๋ยวใจเย็นครับคุณ Master Player ถ้าผมไปส่ง map เนี่ย ไอตัวเขาเรียกว่าอะไร หน้าจอผมจะค้างอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวคนดูจะไม่ได้ดูนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ขุนว่าวันนี้มีชิงรางวัลกับ อ่า ลิปตันนะฮะ หุ้นเปล่าจ้าจ๋า <laughs> ถามผิดคนแล้วนะ ผมดูนะ นะครับ คุณอัครชัยบอกว่าไม่ทันนะครับ อืม คุณเอกสิบเก้าสวัสดีครับ คุณเอกสิบเก้า คุณแอปโซอิงเน็ต ใครได้เบอร์หกดูมันจะใหญ่กว่าเขา กันยากยากสอง นี่แคบๆ เอ่อ บางคนชอบแคบๆเนอะ แต่ผมว่าไอ้พวกโปรเขาชอบกว้างๆนะ มันสร้างง่ายแล้วก็แบบขยายฐานได้ง่ายอ่ะ ไม่รู้ดิ แล้วแต่คนชอบนะ ดูครับ นี่ครับ สีม่วงคุณเฮงจ้าเป็นฝรั่งเศส นี่ไงฝรั่งเศสมาแล้ว เดี๋ยวได้ลองเลย สีแดงตัวนี้กดต้อมเป็นคิวบานะครับ ลงมานี้สีชมพูคุณด้านก้าเป็นฝรั่งเศส โอ้ฝรั่งเศสเยอะ สีส้มนี้พี่หมูหยองครับ เป็นคิวบาครับ กระเถิบมาตรงนี้สีเหลืองคุณมากิมอสเป็นฝรั่งเศส สีฟ้าคุณแลมโบ้นะครับ เป็นคิวบา เป็นอิรักครับขออภัย แล้วก็มาตรงนี้สีน้ำเงินคุณเกตเซ่นะ เป็นคิวบาครับ เดี๋ยวดูครับ เริ่มต้นนี้ไม่ต้องอะไรเลยครับ ยึดกันให้มันก่อนครับ ยึดกันให้หมด ดูครับนี่ครับ แสดงว่าเพิ่งเคยมาไอ้นี่เราหรือเปล่า นี่ไงรถแร่จอดอีกแล้ว สีน้ำเงิน สีน้ำเงินรถแร่จอดอีกแล้ว เออ สั่งแล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว เนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าไหวพริบนิดนึงนะ ไม่งั้นนี่เสร็จเลย ดูครับ เอาเฮ้ย แล้วเอารถแร่ไปยิงทำไมวะนะ เออ งง สีน้ำเงิน คุณเกตเซ่ เอารถแร่ไปเก็บแร่สิครับ โอ้โห เอาไปยิงคนล่มเฉย อะไรของเขาวะนะ เออ ว่างนะเนี่ย กระสุนเยอะเปล่าเนี่ย ดูครับตรงนี้ครับ สีฟ้า <coughs> นั่นแหละครับ ส่ง engineer ออกไปแล้วครับ สีส้ม สีแดง อือหือ อย่างไวครับ สีแดงครับ ดูครับ นี่แหละครับ อืม ยิงก่อนหรือเปล่า โอ้ย แหกตรงนี้เสียหาย เสียหายบอกเลย ต้องส่งฟินบ็อกขึ้นมาใช่ แล้ว engineer ครับ โอ้ กว่าจะยึดเสร็จครับสีชมพู คุณน่านเก้า ใช้เวลาพอสมควร อ้าวแล้วพัดพลล่มลงมาเฉยตรงนี้ รีบวิ่งเข้าบังเกอร์เข้าไม่ทันด้วย ชิบหายแล้วงานเข้าแล้วโกต้อม โกต้อมของผม Rocketeer นี่เขาได้ระดับ Rocketeer มาแล้วนะครับ เขามีเหรียญ Rocketeer เหน็บอยู่นะฮะ วันนี้ไม่ธรรมดาครับ บินได้ครับ สีม่วงคุณเฮงจ้าครับ สีชมพู โอ้โห บ้านแทบ บ้านแทบพังครับ โดน cannon ยิงครับ โอ้โห งานเข้าแล้วครับ โอ้ พี่หมูหยองเจอ cannon ครับ โอ้ ใช้ได้เลยครับ สีเหลือง คุณมากิมอส นั่นแหละครับ ดูครับ ยิงเฉย อ๋อ แสดงว่าเรือ เดี๋ยวนะ อ๋อ เรือดำน้ำอยู่นี่ นี่ไงเรือดำน้ำ นี่ไงเรือดำน้ำ อืม อโพคาลิป ยิงทีเดียวร่วงครับ เรือ เครื่องบิน นั่นแหละครับ ยิงทีเดียวร่วงครับ โอ้ เอาเรือมาให้เขายิงเฉย แบบนี้สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ครับ อืม เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวดูครับ ตรงนี้เห็นมีใส่กันแล้ว ใส่กันแล้ว สะพานขาดไม่ได้นะครับ ขาดไม่มีซ่อมนะครับ ขาดไม่มีซ่อมนะครับ บอกเลย อืม เนี่ย สีน้ำเงินก็ได้ที่กว้างนะ เนี่ยนี่ยิ่งกว้างเลย กว้างมากๆเลย ส่วนสีเหลืองกับสีส้มนี่แคบพอสมควร สีม่วงนี้ยิ่งโคตรแคบเลย <laughs> จัดทีมโคตร balance โอ้โดน cannon ยิง cannon ยิงอยู่ แล้วโอ้พลอยหลังบ้านเยอะแยะไม่เอามาเอาข้างหน้าอีกดูดิ จะงกไปไหนสีแดงโกต้อม โกต้อม โอ้โห ยิงข้ามไม่โดนครับ โอ้หนังเหนียวห้อยพระอะไรมา ห้อยพระอะไรมาครับ โดนยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าครับ โอ้ แหกสิครับแบบนี้ แหกสิครับแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลย เหลือแต่ยางมิชลิน มาครับตรงนี้ เจอแกงแคนนอนวางเข้าไป หนักอยู่ นี่ขนาดให้เงินเยอะขนาดนี้ยังฟาร์มกันไม่เลิกเลยเนี่ย มันต้องอัดรถถังแล้วก็ลุยกันได้แล้ว ใช่ไหม โอ้ยังไม่เลิกฟาร์ม ดู แต่ละคน มาแล้ว มาแล้ว Rocketeer และนี่ยังยึดน้ำมันไม่หมดเลยนะ สีฟ้าเนี่ยใคร คุณแลมโบ้สี่สี่ คุณลัมโบสี่สี่ใช่ไหม นี่ครับเอาโปปามาเคลียร์ โปปามาเคลียร์ เรียบร้อยเลยโปปามาเคลียร์โอ้ไม่รู้ตัวด้วยหมด หมดไหม น่าจะหมดนะ นั่นแหละน่าจะหมด น่าจะหมดครับเรียบร้อยครับ เอาตรงนี้เจอกริซซี่มาเยอะเลยครับพี่หมูหยอง เอากริซซี่มาเคลียร์ครับโอ้นี่ทาสีไว้ ทาสีไว้ โอ้ย ดูครับดู แหกแน่นอนครับเงินสะดุดแน่แบบนี้ยังไง โอ้โห ไม่ง่ายแล้ว ยิง ยิง เจอคนที่มันสู้คนไม่ค่อยได้นะไอ้ไอ้อโพคาลิปเนี่ย เจ็บนะครับกว่าจะยิงคนตายหมดต้องเหยียบเดียว ทางบนว่าไงครับขึ้น super weapon แล้วครับขึ้นออกเรือแล้วด้วยครับสีน้ำเงินเกสเซ่ครับ เงินเยอะครับหมื่นห้าครับโอ้โห แล้วดูครับออกไป Battle Fortress เลย ออก Battle Fortress เลยครับยิงกันใหญ่เลยครับ มา ออก Battle Fortress มาลุยแล้วมาพร้อมกับรถซ่อมด้วยโอ้โหแบบนี้ยังไงยิงเป็นสายไหมเลยทีเดียว โอ้โหดูว่าก่อนจะตายยิงไม่โดนด้วย ปืนโคตรกระจอก นี่ใส่ sniper สักตัวน่าจะดีนะ คอมมานโดคอมมานโดอย่างเงี้ย โอ้รถแรกวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นเฉย โดนนะครับปีซึมมาครับปีซึมมาครับ ดูครับอโพคาลิปว่าไงอโพคาลิปวิ่งตามไม่ได้นะวิ่งตามนี่วิ่งช้าไม่ทันเขา เจอเขายิงพังหมดนะครับ เจอ Battle Fortress ยิงพังหมดนะครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับ เข้าไม่ถึงตัวเอานะครับนั่นแหละครับ โอ้สีน้ำเงินน่าจะร่วงครับเกเซ่ ไม่น่าไหวดูแล้ว เกเซ่ไม่น่าไหวเกเซ่ไม่น่าไหวบอกเลยเกเซ่ไม่น่าไหวบอกเลยสามบั้งบิซึม อย่างโหด จัดไป โอ้ หนักอยู่ครับหนักอยู่ครับตรงนี้ โอ้โหคุณเฮงจ้าครับมาครับฟอร์มดุเหลือเกินช่วงนี้ ฟอร์มดุเหลือเกินช่วงนี้ครับคุณเฮงจ้า ดูครับ ส่ง Battle Fortress มากับรถซ่อมครับ โอ้เติมเลือดได้ตลอด แล้วปิซึมวิ่งตามมาแล้วครับ ตรงนี้ว่าไง โอ้ยพี่มูหยองครับ ส่งอโพคาลิปบุกเข้าไปเฉยเลยครับ ไม่กลัวตายซะแล้วดูครับ Rocketeer มากันโอ้โหเป็นกองทัพยุง แวงหวีงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ตรงนี้เจอโปปาลุมยิงเจอโปปาลุมยิงตรงนี้ โอ้ยไม่ไหวหมด หมด หมดครับเจอโปปายิงโอ้โปปาแค่สามสี่คัน โอ้ยุงนี่ตายเกลี้ยงเลยครับนี่ยิ่งกว่าเจอไบก้อนนะครับร่วงหมดนะครับยุง แล้วฝั่งนี้ว่าไง ออกอะไรครับนี่ครับคีรอฟกดต้อมครับ เจอเจอคีรอฟกดต้อมครับอืมเอาเรื่องครับแบบนี้ โอ้นี่ก็ออกคีรอฟอีกครับ ดูครับจะเคลียร์ครับคุณเฮงจ้าส่ง engineer มายึดน้ำมันครับดูครับ นั่นแหละครับโอ้หนักอยู่ หนักอยู่ครับหนักอยู่ เข้าได้ไหมเข้าหมดแล้วครับโอ้ยแล้วเงินจะมหาศาลครับสามหมื่นเก้าครับคุณเฮงจ้าครับ เงินอย่างเยอะครับเดี๋ยวดู โอ้โห แอดไม่เล่นเหรอครับเดี๋ยวเกมถัดไปเกมถัดไปครับคุณปอง มาแบกด้วยนะคุณปองนะเกมถัดไปนะนี่เขากำลังลอง map Free for All map ใหม่อยู่ครับ ที่แอดมินสร้างขึ้นมาเองครับ เป็น map แบบว่า ยุบยับยุบยับเลย แร่เยอะ บุกเพลินตั้งแต่ต้นเกมมาครับกดต้อมสงสัยแกจะชอบ map แบบนี้ครับเงินเยอะๆนี่แกชอบครับกดต้อมบอก ดูครับ คีรอฟมาพร้อมกับเดดนอตครับ โอเคจะดุไปไหนครับเนี่ย ดูครับ โอ้โห แล้วคุณน่านก้าวนี้ล่วงเลยนะครับเจอชุดนี้เข้าไป ดูสิฮะล่วงเลยครับแบบนี้โอ้โหแล้วต้องพับบ้านหนีครับจะยิงบ้านก่อนหรือเปล่า ไม่ยิงบ้านด้วยแล้วเรือมายิง ล็อกเกเทีย ยุง แล้วเนี่ยครับ พี่มูหยองใส่ Iron Curtain วิ่งแหวกเข้ามาอีกแล้ว โอ้โห ดูครับดูครับดูครับอืมนี่ต้องทาสีฟ้ากันกระสุนไว้อีกรอบนึง แล้วจะส่งอโพคาลิปเคลียร์ยุงตรงนี้ไปก่อน แล้วพลังงานน่าจะหมดครับเนี่ยแหละครับ พลังงานน่าจะหมดครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับชุดนี้อ้าวแล้วกดต้อมเผลอครับบ้านหายครับกดต้อม โอ้โห ดูครับฝั่งนู้นเขาส่ง Battle Fortress มากับทางด้านของปริซึมครับชุดเดียวครับจอดครับกดต้อมครับเผลอครับไปบุกเขาเพลิน บุกเพลินเป็นอย่างนี้นี่เอง ยังไง ยังไงแล้วหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่าครับเนี่ยหนีมาแล้วครับโดนหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะโดนครับ น่าจะโดนเรียบร้อยเรียบร้อยครับหนีฝั่งนู้นมาเจอฝั่งนี้สิครับรออะไร จะกดต้อมครับเหลือจุดเดียวหรือเปล่าตรงนี้ บุ้งหรือแพ้เลยหรือเปล่าครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับล่วงไปแล้วครับสีแดง ถึงเวลามันมามันมาแป๊บเดียวครับเพราะกองทัพมันใหญ่ครับสิบเอ็ดนาทีผ่านเท่านั้นเอง แล้วดูสีชมพูเหลือแค่นี้ครับ ใครก็ได้ช่วยเคลียร์ด้วย โอ้โหแล้วฟ้าผ่ามาแล้วแล้วตรงนี้ใส่กันยุบยับยุบยับ โอ้กองทัพอโพคาลิปครับ โอ้โห ดูครับเอายุงมาสองตัวสามตัวโดนยิงล่วงหมดนะครับไม่ต้องสนใจ แล้วจะลงตรงไหนเอ่ยฟ้าผ่าลงตรงนี้ครับพี่หมูหยอง พี่หมูหยองว่าไงโดนเก็บไปอีกครับโอ้โหกองทัพชุดนี้มันรุนแรงมากครับบอกเลย แล้วถ้าไม่มีแล้วเคอร์เทนนี่สู้ลำบากครับแล้วเนี่ยครับเหลือสองวินาทีครับพี่หมูหยอง โอ้น่าสงสารมาก สองวินาทีจะได้แล้วเคอร์เทนครับจะได้นิวเคลียร์ด้วยอีกสามสิบวินาทีครับ โอ้พลังงานไม่พอเฉยครับ จุดเปลี่ยนครับตรงนี้จุดเปลี่ยนครับตรงนี้โอ้โห เป็นจุดเปลี่ยนเลยครับ สองวินาทีครับ พลังงานไม่พออดใช้ครับ โอ้แล้วดูคุณเฮงจ้านี่ดุเลยครับปีซึมสามบ้างเต็มไปหมดนะครับ ยิงโคตรแรงครับปีซึมสามบ้างดูครับ ฟุบหายฟุบหายปัดโท แรงเกิน ตรงนี้ว่าไงครับ ยิงไว้ก่อนครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะของคุณเฮงจ้าครับ สวัสดีคุณจิตติพัฒน์สุขุมด้วยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องนกครับ น้องนกได้เล่น map ใหม่แอดยังครับ map นี้เลยครับน้องนก map Free for All ประจำ Super Storm Channel ครับ เดี๋ยวกำลัง หาวิธีแก้บั๊กอยู่ครับ เพิ่งได้เพิ่งทดลองเล่นวันนี้วันแรกครับ นก มาเลยมาเลย มาครับ อืม สองทุ่มยี่สิบนาทีครับ ผู้เข้าแข่งขันพร้อมยังไม่รู้ครับ วันนี้มีรายการพิเศษด้วยนะฮะ โอ้ยล่วงครับ โดนเคลียร์นี้ไปก่อนเฉย โอ้ ส่งยุงมาครับ ส่งยุงมา อืม เรียบร้อย จบแล้ว สิบสามนาที ตอนแรกเหมือนจะช้านะ ไม่ช้านะครับ สิบสามนาทีเท่านั้นเอง เอาเรื่องเลย